น้ำหก
สวัสดีช่วงค่ำๆตอนนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบเก้านาฬิกาจุดสามสิบหกนาที น้องทิชาก็มาออนในโลก TikTok แล้วนะครับแม่วันนี้มาเช้าด้วยมาโอ้โหมาก่อน สิบเก้านาฬิกาประมาณสักยี่สิบนะครับวันนี้มาออนก่อนนะครับคือปกติธรรมดาคนไทยนะครับเอ่อ TikToker ชาวไทยส่วนมากจะมาเช้าเนาะนะครับแล้วก็จะปิดกันก่อนเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ TikToker ทางด้านเกาหลีญี่ปุ่นหรือว่าทางด้านโซนเอ่อภาคเอ่อของฝรั่งเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ประมาณจนถึงตีหนึ่งตีสองตีสามประมาณนี้นะครับฉะนั้นเวลาของ TikToker แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับอย่างจียอนนี่ก็จะเข้ามาดึกนิดๆหนึ่งนะครับวันนี้ณตอนนี้ก็ทยอยเริ่ม on กันแล้วนะครับ ปกติธรรมดาคนไทยก็จะประมาณสัก สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์เนาะนะครับแต่ทิชาทุกครั้งจะมาประมาณสัก ยี่สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกาแต่ว่าวันนี้น้องบอกว่าอาจจะลงเช้าหน่อยนะครับมาเช้าแล้วก็อาจจะลงเช้าจริงหรือเปล่าเมื่อคืนก็นะครับกี่ทุ่มนะสี่ทุ่มเนาะนะครับสี่ทุ่มกว่าๆเลทอีก วันนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าเข้ามาปุ๊บเจอโลก พี เค เลยเข้ามาแป๊บเดียวนะครับเข้ามาออนได้แป๊บเดียวก็เอ่อเขาเรียกว่าแฟนคลับ เอ่อก็เข้ามาพูดคุยได้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็เพื่อนๆชาวเกาหลีก็เข้ามาคุยนะครับที่เป็นดาราเกาหลีนะครับคนข้างๆที่ผมเอารูปมาฝากข้างๆนะครับที่อยู่ช่องช่องเดียวกับเอ่อน้องนะครับอยู่ข้างบนเนาะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบริบทนะครับณตอนนี้ยังไม่มีอะไรยังไงมากนะครับ พี เค สองในสามกันอยู่ก็พูดคุยกันไปจะเอาแต้มเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยก็คงเป็นเป็นไปได้ยากอยู่เนาะนะครับเราดูเพื่อสนุกก็แล้วกันนะครับอย่าไปโฟกัสการ พี เค นะครับแต่อย่างที่บอกว่าช่วงในการ พี เค ตอนนี้จะคุยกับแฟนคลับอะไรยังไงไม่ได้มากนะครับบางทีเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะนะครับแต่เท่าที่ดูดูเนี่ยแฟนคลับของน้องมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เท่าที่ดูเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเมื่อคืนนะครับทะลุถึงหลักพันนะครับก็คือประมาณสามร้อยนะครับจนถึงแปดร้อยแล้วก็ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆถึงหลักพันตอนนี้คนอยู่ก็ประมาณสักสามร้อยจนถึงห้าร้อยขึ้นขึ้นลงลงประมาณนี้นะครับก็มันมีเป็นบางช่วงเป็นบางจังหวะเนาะนะครับถามว่าหน้าตอนนี้มีอะไรยังไงที่น่าสนใจไหมนะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้เป็นการเอ่อถ้าใครเข้าไปดูตอนนี้ก็จะเป็นการรีแลกซ์มากกว่านะครับพูดคุยกับเอ่อเพื่อนๆในโลก TikTok มากกว่านะครับถามว่าเนื้อหาใจความอะไรยังไงตอนนี้ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวก็จะดูให้ครบจนจบไลฟ์แล้วก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้เป็นเพียงการนำเสนอว่าตอนนี้น้องไลฟ์แล้วนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ติดตามนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอยาก พูดคุยแบบใกล้ชิดนะครับก็ลองเข้าไปในไลฟ์ของน้องได้นะครับในโลก TikTok นะครับสามารถพูดคุยแล้วก็พิมพ์กับน้องได้เนาะนะครับก็มาแจ้งให้ทราบนะครับเป็นคลิปกระแสในช่วงเย็นๆตอนนี้อีกคลิปหนึ่ง
บอกกล้าบอกครู ก็หนูกล้าบอกอาย
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่เป็นกระแสนะครับก็ผมดูดูมาอยู่หลายวันแล้วนะครับความจริงมันมีอยู่หลายคลิปอยู่เหมือนกัน คลิปนี้เป็นคลิปกระแสนะครับลงไว้เมื่อหกวันกันก่อนแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้นำเสนอก็อยากจะดูนะครับว่าเป็นยังไงซึ่งก่อนหน้านี้นะครับใช้คำว่าเป็นเพลงที่ทูลกระหม่อมนะครับได้เอ่อได้ทรงทรงร้องไว้เนาะนะครับซึ่งเป็นเพลงเก่าแล้วก็เอามาร้องใหม่นะครับมันก็ติดหูไปอีกเพลงหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทำคลิปไว้แล้วแต่เพลงนี้บอกได้เลยว่าหลายคนนะครับก็อาจจะเคยได้ยินไม่กล้าใช้ว่าไม่กล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายนะครับก็เป็นเนื้อร้องนะครับของของพระองค์ท่านเนาะนะครับก็ไพเราะสนอหูดีนะครับอ่ะอย่างไงก็ตามผมก็เอาคอมเมนต์มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็แล้วกันนะครับเมื่อได้ยินเพลงนี้ออกไปแล้วจะรู้สึกอะไรยังไงกันนะครับอ้าวความคิดเห็นของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีทั้งหมดอยู่เก้าสิบสี่ความคิดเห็นเป็นอะไรยังไงกันบ้างเราไปดูด้วยกันเลยนะครับแม่ ส่งมาถูกทางแล้วค่ะ ปังปวกมากคือ <laughs> อาจจะบอกว่ามาถูกทางแล้วนะครับปังปังปังประมาณนี้นะครับ น่ารัก ทรงพระปรีชาสามารถมากที่สำคัญพระองค์ทำสิ่งที่รักใช่ครับคือพระองค์รักในวงการบันเทิงนานนานมากแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับเอ่อจะแสดงอะไรยังไงมากไม่ได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าในสถานะของพระองค์เนาะนะครับอันนี้ก็เข้าใจนะครับคือนานมากเลยครับ ท่านน่ารักอยากไปดูคอนเสิร์ตอีกสักครั้งในชีวิต นะครับผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับกระแสมาแบบนี้ เออก็อาจจะอาจจะมีอาจจะมีเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะครับส่วนมากจะเป็นถ้าเป็นคอนเสิร์ตของพระองค์เองนะครับ ยังยังยังไม่เห็นนะนะครับเมื่อก่อนนี้จะเห็นใน To be number one เนาะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นนะครับส่วนมากจะเป็นเออเป็นแขกเป็นแขกพิเศษอย่างเงี้ยมากกว่าเนาะอย่างที่เราเห็นเวทีล่าสุดเนาะนะครับ ทรงน่ารักมากครับ ท่านน่ารักมากค่ะ เพลงที่ร้องเพิ่งหลุดออกสม <laughs> ใช่ครับก่อนหน้านี้เป็นเพลงที่ที่ท่านร้องนะครับที่เพิ่งหลุดออกจากในสมองของคนหลายๆคนนะครับยังคิดติดหูอยู่เลยเนาะนะครับเพลงที่โด่งดังในโลกโซเชียลในโลก TikTok นะนะครับเพลงนี้ เริ่มมาอีกแล้วนะครับไม่กล้าบอกครูแต่หนูหนูกล้าบอกอ้ายนะครับจะติดหรืออีกหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอาจารย์สลายิ้มแป้นเลยนะครับอ้าวเพลงที่แล้วหนูยังหัดร้องไม่ได้เลยเพลงใหม่มาอีกแล้วอ๋อเพลงที่แล้วผมก็ร้องไม่ได้เนาะนะครับแต่เพลงนี้ก็พอจะร้องเป็นอยู่แต่ก็ไม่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 เพราะนะครับพอร้องได้แต่ไม่เพราะนะครับ ทรงพระคิวตี้มากเพคะทูลกระหม่อม ทรงร้องเพลงเก่งทุกวันเลยค่ะ ทรงน่ารักมากเพคะ ครูสลาน่ารักยิ้มมีความสุขมากใช่ครับผมดูคลิปนี้คุณครูสลานะครับอมยิ้มนะครับดูมีความสุขมากนะครับ อ้าว เราว่าเพลงนี้ เหมาะสำหรับพระองค์ท่านร้องไปเรื่อยๆไม่เหนื่อยนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าก็อือหือ อ่ะ งานเกษียณปีนี้เพลงนี้แมสอีกแน่ <laughs> ก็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 มาฝากนะครับอาจจะแมสก็เป็นไปได้นะครูสลายิ้มไม่หุบเลยนะ วันนี้ไปซ้อม ร้องเพลงอีอี ทรงพระคิ้วมากค่ะ ทรงแมสแล้ว ทรงพระสไลเดอร์คำคำว่าสไลเดอร์นะครับมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่ารายการรายการหนึ่งนะครับซึ่งทรงอนุญาตให้ใช้นะครับ อ่ะนะครับส่วนมากก็มาชื่นชมในพระปรีชาสามารถนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะครับหนึ่งอีกหนึ่งบริบทอีกหนึ่งความสามารถนะครับของพระองค์ท่านของทูลกระหม่อมท่านนะครับผมดูแล้วผมก็อมยิ้มไปนะครับดูอะไรที่มีความสุขก็ดูไปเถอะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับพระองค์ท่านร้องเพลงเพราะมากค่ะนะครับคือถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเอ่อลองไปฟังตอนเอ่อท่าน เอ่อร้องเพลง To Be Number One นะครับที่เป็นคลิปเก่าๆเป็น original นะครับโอ้โหเพราะมากนะครับอ่ะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งบริบทนะครับที่ท่านมีความสามารถเนาะเขาก็เก็บเรื่องราวคลิปเด่นคลิปดังคลิปที่เป็นกระแสนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่วงเย็นนะครับถึง